สวัสดีจ้าพี่น้องสาวแตนบะต้นพาพี่น้องมาปักเบ็ดอีกแล้วจ้ามื้อนี้บรรยากาศ ฝนเช้าตกกันเนาะบ่ต้นเนาะ
ครับฟ้าเปิดแล้วมัน
ฟ้าเปิดแล้วมื้อนี้สาวแตนก็เลยพาพี่น้องมาปักเบ็ดอีกแล้วจ้ามื้อนี้พี่น้องหมายใหม่มาอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง
คำมากับฟ้าเปิด เป็ดออกบ้านเนาะ
จ้า มาพี่น้องมาใส่เบ็ดกับสาวแตนบ่ต้นเด้อจ้า
หมายเฮากับ
เฮาใส่แล้วเฮากะมาลุ้นแต้มกันมาเฮาสิมีแต้มบ่ฟังนี่พี่น้อง
ครับ
เบ็ดสแตนกลับมาคือเก่าหาสิบหลังคือเก่าพี่น้อง
น้องไม้เฮากับน้ำ
โอ้น้ำ
เข่าหักงามเนาะ
ฝนตก
นั่น
สองคืนสองวันน้ำเต็มเลยพี่น้อง
น้ำเต็ม ทางที่ใช้เริ่มจากนี้ไปพุ่น ไปเส้นนี้พี่น้องคันแท่นี้
ใส่เดียนใส่เดียนหน่อยคือเก่านี่แหละพี่น้อง
คันแท่นี้ไปพุ่น
หาสีหลังเนาะ
เลาะไปพุ่น ไปอ้อมมานี่ อ้อมซาบทางพุ่นครับ ลองเบิ่งหมายนี่เฮาสิหมานบ่มื้อนักพี่น้องมื้อนี้ หารุ่นน้ำกันเนาะพี่น้อง เนี่ยใส่เดือนเฮาสิทำงานอีกบ่มื้อนี้ มันทอน้ำไหลเพิ่นพี่น้อง
มาใส่เบ็ดกับสาวแตนมาต้นเลยจ้าพี่น้อง
น้ำไหลน้ำกำลังไหลดี คืออยู่ได้นี่พี่น้อง ถ้าปลาเพิ่นแล่นเด่นเนาะ ขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนเนาะเจ้าแตน
ขออนุญาตใส่เบ็ดกันด้วยพี่น้อง
เดี๋ยว มาเบิ่งผัดยำรับยำกลับเนาะ
ครับ จ้า
เอาใส่พันแล้วจ้ะพี่น้อง
ก็คือตอดตอดบ่แม่น
สิตะตอด อ่า
อ้าว
<laughs> แต้มแรกเลยพี่น้อง
พี่น้องหย่อนลงยังบ่ทันเท่าใดอยู่ ได้แต้มซะแล
แข็งมาแล้้ว
ว ตัวใหญ่เนาะบ่ต้น
ให้เติบอยู่พี่น้อง
อืมแต้มแรก
เป็ดเหลืออีกสี่หลังพี่น้องใส่พันแล้ว
สี่หลังพี่น้องใส่ไปทันแล้วนะ
เป็นดึงแวบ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 
ตัวนี้ล่ะ
นั่นก็ดึงบ่ โอ้ยดุด
หล่อนแล้ว
ปลาเข่งหลายพี่น้อง
แต่หัวเว้นเลย
อ่ะไปรุ่นน้ำไปน้ำกันอีกพี่น้อง
บ่ได้
ก็ยามกลับ
บ่ได้แต้มหนึ่งก็ต้องแต้มหนึ่งแหละเนาะ
แม่นครับ
แนวหนึ่งก็ได้แถวหนึ่ง
ไม่มีฝ้าแจ้งอยู่
อ่าสว่างแล้วพี่น้อง หลังจากตกมาหลายมื้อเนาะมาต้น
เสียงนอกห้อง จิบจับจิบจับ
สาวหลามเมียละจน เพราะว่า
คนปลาซิวมาเล่นน้ำ ซิวเล่นน้ำไหล
ปลาน้อยปลาน้อยเพิ่นสิกินก่อนปลาใหญ่
อู้ ปัวไปแล้วคนของนั้น ปลาอย่างน้อง หลังสุดท้าย
อืม อืมปลาคอใหญ่เด้อ เป็นปลาซิวคนมาเล่นน้ำไหล
ไปยางลบเมื่อพี่น้อง
เหยียบยามลบ
ครับแต่งเบ็ดใช้ทายเหงื่ออีก เพื่อมันหล่อนเนาะ
คาหลอดไป
ปลาเข็งหลาย
ได้เลยละเต้มหนึ่ง
ประมาณแล้วแต้มหนึ่ง
ไปถึงแต้มหนึ่ง ไม่สาวหลักน้ำยา ถือไปแล้วนะ
ดึงดอกพี่น้อง
จะวางไม่ถึงอยู่บ่
จะดึงดึง อยู่บ่
เย้
โอ้หล่อนพี่น้อง ทายเหงื่ออีกแล้วสแตน เรื่องหลังนี้มีอาการพี่น้อง
แล้ว
รอบหัวค่ำรอบยามกลับเฮา
แนว
<laughs> กำลังอมบ่ กำลังอมพี่น้อง
รุดซ้ำ
ยามเร็วพดบ่ ท่านได้เกินอยู่
หล่อนซ้ำพี่น้อง
บรรยากาศยามแรงพี่น้อง ฟังเสียงนกร้องจิบจับจับจับ แต้มสอง
ไงไง
<laughs> ไม่ได้ถ่าย
มาไทยมันไงยังโกรธ โอ้เดี๋ยวดิ ลุกมาเป็น น้ำเป็นคุณ
น้ำบ่ทันพี่น้อง ขาดปากไปอีกแล้ว
น้ำเป็นคุณเลย ดึง
เฮ้ยอย่างนี้นวบนวบแล้วพี่น้อง
ดึง ดึงดึง
นวบนวบปลาหยัง
คนน้อย
นวบโอ้เอาแล้วเอาแล้ว
เจ๊ อื
ปลาหมอใหญ่อยู่ตัวนี้
อปลาหมอใหญ่
ตัวใหญ่ละพี่น้องปลาหมอปลาเข็ง
เล่น เล่น คนนี้เล่นโตได้
แต้มที่สาม อืม เลิกเลย เอ้
กินกินเลิก
มาแล้วสามแต้มแล้วพี่น้อง
กินเลิกเล่นโตได้
ไปยาวๆพี่น้อง
ลูกสาวลากระถาอยู่
ยบยบอีกแล้วพี่น้องหลังนี่ ปลาอย่างเนาะดึงขึ้นมาสแตนฟุดเลย
สุดบ่ได้
ไอ้ อืมก้อยพี่น้อง
อันนั้นน่ะ หลุดมือ
ครบทันพี่น้อง เออสเข็ง
สร้างปลาคือเก่าสลับเบสเขาล่ะ
ขึ้นมา เกิดไปหอดโคกแล้วยังรถอยู่พี่น้อง
หน่อยเหมือนหน่อยกับคุบคือเก่า
ขอบจนได้
เอาเอายัง
ยังอยู่บ่พี่น้องหลังนี่
นี่ล่ะ
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่พอ
ปลาใหญ่
<laughs> มีอาการแน่นอีหลีพี่น้อง
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
ครับหัวครับ หัวคำเขาจะเป็นยังไงล่ะพี่น้อง
กำหางมาเห็นหัวพี่น้อง อีกแล้วอีกแล้วพี่น้อง
เอาอีกแล้วพี่น้องหลังนี่
กำหางมาเห็นหัวอีกแล้ว
<laughs> นี่
เออ
มันจะใส่นี่เลยพี่น้อง มันคักมันแน่
ปลาคอมันปากกว้างเนาะ
ปล่อยก็ว่าได้กินเลิก
อ้าปุ๊บมันก็กินเลย
มันกินเลิกพี่น้อง
ถ้าถ้าเป็นปลาเค็งนะ ร้อน พอปากปลาเค็งน้อย
ครับ ครับยามกลับมีแต่ใส่
กำหางมาเห็นหัวกำหัวมาเห็นหาง
<laughs> อีกขาน้อยพี่น้อง
ไซส์เดียวกันเลย
ใช้หมกหม้อเลยพี่น้อง
น้องเห็นบ่
<laughs> แต้มหลายเหี่ยวหัก มาเต็มถุงจักเทีย
ย่านย่านย่านพี่น้องบ่เห็นน้ำนะเพราะว่าเจ้าแตนโปดกำไว้กับ
เอาแล้วพี่น้องหลังนี่ฮึบ
ไปแล้ว ไปแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วปลายัง ดึงนุ่มๆ
เข็งไงเติบ
โอ้ปลาเข็งใหญ่ เอาอีกแล้วปลาหมอเฮา ใส่สวยๆ
ปนเนาะ
ต้มปนเลย
เพราะว่าตัวใหญ่
ต้มสดน้ำ พี่น้องหลังนี่
ตัวใหญ่หรอ
ปุ่ม นี่พี่น้องนี่นี่ มัดไม้ไว้อยู่ แตนมาเอาสแตน นี่นี่
ว้าวว้าวว้าวไงกูมูตัวนี้ กินเลิกอยู่ ใช่จำนี่ของพ่อว่าเว้ย นี่เนาะ
อืม
ใส่หมูไป
ใช้ปอกเล็ก
อันนี้ กำหัวเห็นหางอยู่พี่น้องนี่ใส่นี่
อันนี้แวะทอด
อืม
ทำปนกัน
ต้องปนก็ได้
จอดอีกแล้วพี่น้องกินเลิก ใช่นี่งามอยู่ใช่
ถ้าเราถ้าเขาสอดจังซี่เขาก็สิ ปลดง่ายพี่น้อง
ขาบด่างแล้ว
นักหรอ
นี่พี่น้อง
ทำปากอยู่กับไปบุบยุกยุกดิ้นยุก
ทางนี้มีอาการแล้วพี่น้อง
ไปยังพี่น้องไปยัง
ยังก้มอยู่แต่ตัวใหญ่อยู่นี่
บอกปะกิ้ง
เข่งคือแห้งครับวะ ปลาหมออีกแล้ววะ
แม่รุดหรอบ่ คือบ่ตอบรับ
ถอดคันเบ็ดขึ้นมาดู
รุดอีหลี รุด
หยุดอ่ะอ่า
ขนาดเห็ดคอยหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ อะไร
ปลาหมอมาแล้วหนึ่งตัว
โอ้
โชคจนตายแล้วโอ้ยหลานหน่อยมายามเบ็ดนำ
ตายเลย
ตามคำ
มา
เอ้าแม่
หลานน้อยมากับยาย
มากับยาย
คนบ่เมียคนถามแม่นำ
พอดีแม่มาใส่ตรงนี้พอดีโอ้เยอะแล้ว
มีอีกไหม
มีอีกไหม
หมด
มีไหม
หมดแล้ว
โอ้ ใช่
โอ้ยหลานก็เก่งแต่ว่า
อ่ะยามแล้วเบิดแล้วพี่น้อง
หนาเรื่องนี้จังเนี่ยน่าไปตอนนี้
ระวังแต้ม
ปลาต้นไหนเนาะตอนนี้
แต้มเฮาก็ได้ หลายตัวอยู่
ได้ทอดเลย
หลัดจริง
เออเดี๋ยวแม่ไปทอดให้
เดี๋ยวค่อยไปต้ม ไปทอดเนาะ
เรื่องมา
เอ้ยไปเดี๋ยวค่อยมารุ่นเนี่ยรอบสองทุ่มเนาะพี่น้อง
แจมา จ้าเดี๋ยวมารุ่นสองทุ่มมาสาวแตนที่ได้ตัวใหญ่บ่
ว้าย
ทำแล้ว ยันอีหลาหน่อยนั่น
เอากุญแจมา ขึ้น
โอ้ย
วาย
ดูตอนตั้มเราหนูหน้าตับนำ
จ้า ฮะหนูจะ
ตอนตอนตั้มเราหนูหน้าตับนำ
มาจำน้ำจังไดย่านอูอู
เอ้าดูไหน
นี่แล้วมันมืดลูกมาไม่ได้ดอก
ตัวนี้
ให้หนูโตก่อน
ตัวนี้บอก
เออตรงที่แม่ใส่นี่เลยพาพี่น้องสาวแตนกับป้าต้นพาพี่น้องมายามรอบสองทุ่มแล้วพี่น้อง ไปเป็นรุ่นไปยามกับสาวแตนมาต้นมาสาวแตนมาต้นสิหมานบ่ยังอยู่
อ่ะหลังแรก
ยังอยู่จ้านั่นดิ
เป็นนั่นเด้อ ยังพันกินอยู่พี่น้อง
นั่นดิ
ไปเริ่มน้ำกันไปยาวๆพี่น้อง
ไป
สิหมานทำไดรอบสองทุ่มเนาะ ไปพี่น้อง อืมเอาเอาเลยพี่น้อง อ้าวแต้มแรกเข้ามาแล้ว
อืมแต้มแรกมาแล้ว
อาจจะประถึกเนาะสแตน
จ้า
<laughs> คอยไง เอาใหญ่ เป็น
กำหัวมาเห็นหาง
ไงเติบอยู่ตัวนี้ ได้รุ่นอยู่ตัวนี้
กำหางมาเห็นหัว พี่น้อง
เด็ก
ชุบ
ไป อันนี้
มาแต้มแล้ว
แต้มแรกเขาแหกหมานแหกหมาน
มาแล้วมาแล้ว ถึงแล้ว
เอาแล้วพี่น้องถึงแล้ว
ขิงไปขิง
ยุบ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  ยิงมาเลยปุ๊ด นี่โอ้แข็งใหญ่อยู่พี่น้อง
ย่างกาย
ย่างกายเวท
ถ้าปลาบุดินแมนบ่เห็น
เนาะแต้มสอง
สองมาแล้วพี่น้อง ปลาเค็งนี่ก็ปากปากเจ็บเจ็บเด้
ปลดยากพี่น้อง มี มีนั่นมันอยู่ เงียงเพิ่นอยู่ในปากเพิ่นเนาะ แต้มสองแล้วน้อง เอาชิดรุ่นเงาเงา
มันอยู่บ่
มันอยู่เด็กเด็ก นวบนวบนวบพี่น้อง
เขา
แล้วแล้ว
ไปไหน
แข็งอีกแล้ว
ยัง
แข็ง เอารุ่นหัวคำรุ่นปลาเข็งพี่น้อง
แต้มที่เท่าไหร่
แต้มที่
สี่
สี่แล้วพี่น้อง
สี่แล้วพี่น้องสี่แต้มแล้ว สี่โตแล้วสี่โตแล้ว
รุ่นยาวๆพี่น้อง เอาพี่น้องดึงๆแล้ว
ดูนะ
เรื่อยๆเอาเอา
ระดับตัวปลา
มาแล้ว
พี่น้อง
ยามรบเมื่อไหร่พี่น้อง
รอบยามลบ
รอบยามไปก็ได้อันหลายอยู่เนาะ
จ้ะ
สี่ห้าตัวอยู่ ยามรบปลาครับตัวบ่ค่อยใหญ่พี่น้อง
จ้ะยังฟังนี่บ่ใหญ่เนาะบ่ต้นเนาะ
ครับ
ปลายังตัวเล็กอยู่เลย
เลยเก็บหอยไปนำพี่น้อง
จ้ะ หอยเชอรี่หอยเชอรี่มีแต่ตัวอ้วนๆ อันนี้ต้มไปกระตำมงหุงเนาะ
อืมครับ รุ่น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 
ใส่คือดินหมดเลย
มาแล้วพี่น้องดึบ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 
ใส่ ตัวปลา
ดึบดึบดึบ
พี่น้อง
อ้าวมาแล้วปลาเข็ง
แต้มที่สอง
ครับยามกลับ
แต้มสองยามกลับพี่น้อง
กลับรอบสองทุ่ม อ่า
ชุบอืม
เก็บบักหอยมาได้บักหลายแหละพี่น้อง
เดือน
เก็บบักหอยมานำ
หอยลายแห้ง
พี่น้องยามเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
พี่น้อง รอบสองทุ่มเสาแตน อุ้ย
บักหอย
หอยล้วนๆเลยพี่น้องปลาสแตนได้หกโต ปลาเข็งกับปลาคอน้อยเนาะบ่ต้นเนาะปลาบ่ใหญ่เนาะบ่ต้นทางนี่
ครับ ตามพันใหญ่อย่ามาลุ้นมื้อเช้าว่า
ซ้ำ
สิได้อีกบ่
จ้ะซ้ำพอทอดพี่น้อง อื่นเสาร์เขาคอยมารุ่นอีกเนาะว่าสีได้แต้มใหญ่บ่พี่น้อง
ครับ
รอบสองทุ่มก็เอาไปซ้ำนี่พี่น้องราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ครับ
บายค่ะพรุ่งนี้เช้าเจอกันไหม
ฝันดีครับ